ครับทีนี้ก็ เช้ามานะครับ น้ำเกาะเป็น น้ำแข็งครับ อุณหภูมิมันเท่าไหร่นะตอนนี้
ครับนี่คือน้ำแข็งนะครับเกาะ
1 องศาครับ
บนหลังคารถนะครับ
เหมือนขน นี่
ตอนเช้ากำลังจะไปเที่ยวในวันหยุดนะครับ
ขน ผ้าเลย โอ้ย
ก็รอให้ น้ำแข็งหยุดเกาะก่อนนะครับ นี่คือได้เดินทางผ่านอุโมงค์นะครับ ทางที่จะไปเที่ยวกันครับ เราจะไปเที่ยว เมืองโรเฮนเบิร์กนะครับ นี่เข้าประตูเมืองเรียบร้อยนะครับ นี่คือเมืองเก่าแก่ของ โรเฮนเบิร์กนะครับ อาจจะออกสำเนียงไม่ถูกตาม ท้องที่นะครับ นี่ตึก บ้านช่องร้านค้านะครับ จะสวยงามนะครับ นี่คือหอนาฬิกานะครับ ประตูเมือง เข้ามาก็จะเจอนักท่องเที่ยวหลากหลายนะครับ เยอะมากครับเป็นเมืองเก่าแก่ครับ ย้อนยุค นี่มีวรรณพก เล่นเพลงให้ฟังด้วยนะครับ นี่เราระหว่างทางจะมีตึกสวยๆนะครับทรงสวยๆเป็นเมืองที่ สวยเหมือนเมืองอุงนะครับ เมืองอุง นี่ก็โรเฮนเบิร์กครับพามาเที่ยวนะครับ
Komme jetzt plötzlich Schwert